มันเป็นแค่การซ้อมนะ แดดร้อนนะวันนี้ โอ้โห โอ้ มีเครื่องบินด้วย จรวด วันนี้จะเป็นการซ้อมขบวนกีฬาสีนะครับ นี่วงโย คุณเกซือนะครับ แล้วก็คุณมังเก <laughs> คุณแก้มเก เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ คุณตาลตุ๊ด ขบวนธง นี่คืออะไร เนี่ยที่ถือ <laughs> คืออะไร หมายความว่าอะไร คาถา
ไป อบต. อีก โอ้ แก้วค่ะ
ขา ขบวนแต่ละสี อันนี้คือป้ายของเขาครับ เขาได้ป้ายเป็นป้ายอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรนี่ ผู้นำเชียร์ โอ้ เขียนอย่างนี้เหรอ อ๋อ โอเค โอเค
เอา 3/1 ให้ความร่วมมือ ห้าแถว
เอา ดี
อุ๊ย รู้สึกว่าสวยอะ คุณดูในนี้ดิ
อือฮึ อ๋อ อันนี้คืออะไร เขียนว่าอะไร
อันนี้คือพานพุ่มค่ะ
พานพุ่ม อ๋อ โอเค อันนี้คืออะไร
แถวสีฟ้าทั้งหมดตรง จัดแถว
ทางนี้อีก โอ้
เรียงออกไปนะคะ
นี่ ดูป้าย โอ้ อันนี้เขียนว่าอะไรนี่ ป้ายนี้เขียนว่าอะไร เนี่ย เขียนว่าอะไร ฮะ เขียนว่าอะไร
สีส้ม
มาแล้ว สีส้ม เนี่ย ที่เขียนอย่างนี้เหรอ
สีส้ม
เย้ โอเค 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 โอ้ ขบวนยาว ไปไม่ถึง ไกลมาก Horn down เตรียมตัวออกเดิน Percussion set up Horn up Forward march in. ซ้อมแล้วนะครับ สั้นๆ สั้นๆ ไม่ต้องรีบนะ ก้าวสั้นๆ ก้าวสั้นๆ มีป้าย ขบวนธงสีต่างๆนะครับ อันนี้คือป้ายเขียนว่า โอเคครับ โอ้ เอาอ่ะเรื่อยๆ ขบวนยาวมาก อันนี้ก็เป็นทีมผู้สูงอายุ กับไม้พลองในการกายภาพบำบัด ของเขา และขบวน นี่นะครับโอ้ป้ายอันนี้ อ่านว่าอะไรนะป้ายนี้ อ่ะ ทำไมมันชิดกันจังอ่ะ ทำไมเขียนมันวรรณยุกต์อะไรถูกไหม นี่ขบวน เยอะมากเลย โอ้ ขบวนแต่ละสีนะครับ วันนี้แค่ซ้อมกันนะนี่อันนี้ครับเขียนว่า อะไรนี่อ่านไม่ค่อยออก โอ้แล้วก็ถือ กระบองไส้อิ๋ว อ๋อนะครับ ยาวมากนะ นี่คือ ขบวนของเขา มา ตะเพียนมา ตะวันมา
เอาหมดที่ครับครู
นี่ก็จะเข้าสู่สนามมานะครับ
นำโดยครูดีเด่น สกรนะคะ ครูดีเด่นนะคะกลับมาแล้วนะคะ อ๋อครูดีในตรงไหนคะ
ขบวนแค่การซ้อมนะยังไม่เต็มรูปแบบ ยังไม่สวมชุดนะ พรุ่งนี้นะครับถึงจะเป็นวัน กีฬาสีนะ แค่วันซ้อมก่อน
ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยครูรัฐนี่ไม่เคยแก่เลย เป็นหญิงอมตะ
เธอก็อีกแถวหนึ่งเด้อ
ชื่อเสียงแล้วก็หน้าตา
อีกแถวหนึ่ง
แม้กระทั่งหมอที่โรงพยาบาลหนูไปเยี่ยมเนี่ยแกก็
ไปอยู่แถวนู้น โอ้ขบวนยาวมาก อากาศก็ร้อนมากเช่นเดียวกัน
นะคะ คทามือหนึ่งนะคะ สวยมากนะคะ ไป พรทิพย์
อันนี้มันอ่านว่าอะไรมันธงอะไรวะเนี่ย ป้ายอะไร
ม่วงทิพย์ ยังไม่ได้สคริปต์
อันนี้คือสีเดียวกันเนาะ
ฟ้าครามฟ้าใส นะคะ ฟ้าฟ้าฟ้าทะเลฝันอะไรก็ว่าไปนะคะ นางป้ายสีฟ้าไม่ใช่นักกีฬานะคะ เป็นนางงามนะวันนี้
ร้องเพลงเลยครับ ร้องเองเลย
วัดเสร็จแล้ว ปรบมือพวกเราปรบมือผ่านประธานปรบมือมาถึงประธานทำความเคารพประธาน
ค่ะเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะคะนักกีฬาอาวุโสจะนำกล่าวคำปฏิญาณ แล้วก็ให้นักเรียนกับ 18 นาฬิกานะคะคือ 6 โมงเย็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้ลูกๆให้สมกับที่เราเตรียมมาเป็นแอเรียเลย ตามมาด้วยป้ายโรงเรียนเบิกวิทยาสรรค์นะคะ ผู้ถือป้ายคือเด็กชายกวิน
วนนะเด้อ
เด็กหญิงวา
วนนู้นแล้วก็มาที่นี่เลย
ชุดสวยมากๆเลยชุดสวยมากค่ะ
ตามมาด้วยขบวนธงสีแสดฟ้านะครับ ซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียนแสดนั้นหมายถึงความฟ้านั้นหมายถึงโดยผู้ถือธงคือผู้เดิน
และตามมาด้วยนะคะพานพุ่มเงินพานพุ่มทองค่ะ ผู้ถือพานพุ่มเงินพานพุ่มทองคือ
อ้าวพระบรมฉายาลักษณ์และขบวนธงนะครับ เดินตรงๆลูกเดี๋ยวซ้ายแหลขวา
ตรง
เพื่อนด้วย
ให้มันตรงมาหาประธานลูก
เป็นการโชว์นะ โชว์คาถา ไป หมุนครับหมุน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 
ยิ้มนะครับพอมาถึงจุดนี้ยิ้มนะลูกอยากมีความสุข เพราะตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เก็บคะแนน ยิ้มอย่างมีความสุข
แล้วนะ accessory เจ้าเนาะ ประธานเขาไม่มีอะไรโชว์ใช่ไหมครับสีแดง
ป้ายสีแดงอย่าเพิ่งไปลูก
อยู่ก่อน
ต้องหยุด
ประมาณนั้น
แล้วเราก็หันมาหาประธานลูก
ขยับมานิดนึงครับ
หันหน้ามาหาประธานให้ประธานเห็นหน้าเราแล้วก็เห็นป้ายสีเรานะคะ
เป็นการโชว์ฝีไม้ลายมือเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ท่าน
เพลงมาร์ชโรงเรียนนะคะ เพลงที่สองนะคะ เพลงที่สอง รายขบวนพร้อมแล้วค่ะ
เราขอเข้าไป ด้วยใจอัน